ทำแกงเขียวหวานหมูกับเส้นสปาเกตตี้ให้ครอบครัวสามีลองทานกันค่ะ เริ่มจากหั่นเนื้อหมูก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อหมูที่แช่แข็งไว้ค่ะ ค่อนข้างจะหั่นง่ายนะคะ ก็เลยจะหั่นบางๆนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาหมูมาหมักก่อนนะคะ หมักกับพริกแกงเขียวหวานผงปรุงรสแล้วก็กะทิค่ะ ต้องบอกว่าสูตรใครสูตรมันเลยนะคะ ก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็มาเตรียมผักนะคะ ได้โหระพาสดๆมาจากร้านเอเชียเลยค่ะ แล้วก็จะมีหน่อไม้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาหมูมาผัดในกระทะนะคะ วิดีโออาจจะไม่ smooth เท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นวิดีโอแรกที่จะเปิดบ้านแดงค่ะ แต่ว่าขาดหลายอย่างเลยค่ะ พอหมูของเรากลิ่นเริ่มหอมก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ จะบอกว่าวันนี้ใส่หมูเยอะมากๆเลยค่ะ จะเปิดไฟแบบตุ๋นไฟอ่อนนะคะ พอหมูของเราสุกดีแล้วก็จะเริ่มใส่ผักค่ะ จะมีหน่อไม้พริกหวานสีแดงแล้วก็ซูกินี่นะคะทำกับข้าวอยู่สักพักสามีก็เดินมาพูดว่า
คนดีที่สุด คนดีที่สุด
บอกเลยว่าแกงเขียวหวานของเราวันนี้ไม่ต้องเติมน้ำตาลแล้วค่ะ พอกับข้าวเริ่มสุกนะคะ แม่สามีเขาก็จะเอาจานไปอุ่นค่ะ แม่ก็จะถามตลอดอยู่แล้วนะคะ ทุกๆสิบนาทีว่ามีอะไรให้ช่วยไหม เขาจะรู้สึกเกรงใจมากๆเลยค่ะ เวลาที่เราทำอาหารให้ เขาบอกว่าอาหารของเราทำยากค่ะ แม่ก็จะมาช่วยเก็บเอานั่นเอานี่ไปล้างให้ คือจะคอยช่วยอยู่ตลอดเลยค่ะ แกงเขียวหวานของเราสุกดีแล้วก็จะใส่ใบโหระพาค่ะ ส่วนตัวจะชอบใส่แบบเยอะๆเลยนะคะ กลิ่นก็คือหอมมากๆเลยค่ะ เหมือนที่บอกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิดีโอแรกที่ตั้งใจจะลงบ้านแดงค่ะ แต่พอถ่ายแล้วก็คือเราไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่นะคะ มุมกล้องมันไม่ได้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือพ่อกับแม่สามีชอบมากนะคะ ก็คือลุกมาเติมจานที่สองกันเลยค่ะวันนี้ พอเห็นคนกิน happy ขนาดนี้คือเราก็แบบดีใจมากๆเลยค่ะ ทุกคนกินกันแบบเกลี้ยงจานเลยนะคะ ที่ต้องเอาวิดีโอมาต่อกันเพราะมันเป็นแนวขวางนะคะ มันไม่เต็มจอค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ